อ่ะเดี๋ยวผมจะสอนวิธี ใช้โค้ดก่อนเนาะก็คือวิธีแรกสมมติเราได้โค้ดมาใช่ไหมหน้าตาก็จะ น่าจะประมาณนี้เลยโอเค วิธีแรกเราจะยังรันโค้ดไม่ได้นะครับผมให้มาที่ตรงนี้ ปึ๊บแล้วพิมพ์ตามนี้เลยนะ เอส เอช ที สามเอ็ด แล้วก็ให้เอาตัวนี้นะครับตรงนี้ มันจะเขียนว่าตัวนี้ชิป library นี่นะมันจะตรงกับตรงนี้ นี่ ในกรณีที่ของเราเป็นเวอร์ชันเก่านะครับเวอร์ชันเก่ามันจะไม่มีตรงนี้นะไอ้ตรงแถบหนังสือพวกนี้มันจะไม่มี ให้เรามาตรงนี้ นี่นะ ตรงนี้นะปึ๊บ อันหนึ่ง อ๋อโทษทีครับก็คือให้เรามาตรงนี้นะตรงนี้ตรงนี้ ชึบ แล้วก็มาตรง library นี่เห็นไหม เราก็กดตรงนี้ ปึ๊บ แล้วเราก็มาพิมพ์คำว่า เอส เอช ที สามเอ็ด เหมือนเดิมเนาะ อีกรอบนึง เข้าตรงนี้ปึ๊บ เลือกตรงนี้ library เห็นไหม คลิกปึ๊บ มาตรงบนสุด ชึบอ่าแล้วก็เลือกทีนี้พอเราเสร็จปุ๊บเราก็กดติดตั้งได้เลยเนาะก็จะกดติดตั้งตรง ตรงนี้ถ้าติดตั้งเสร็จจะเป็นอย่างนี้ นะถ้ายังติดตั้งไม่เสร็จจะเป็นอย่างนี้ ทีนี้มันก็ยังใช้ไม่ได้จนกว่าเราจะเสียบพอร์ต เราให้มันออกมาตรงนี้นะ ปึ๊บ ให้เลือกพอร์ต อ่า ตรงนี้เนี่ยบอร์ดเห็นไหมบอร์ด เป็น Arduino เนาะของเราใช้ Arduino เราก็เลือก Arduino เนาะ อ่าเป็นหนึ่งปึ๊บ เห็นปะเราก็เลือก Arduino นะ มาปึ๊บเลือก Arduino เนาะ ทีนี้เราก็เลือกพอร์ตเนาะเราต้องเสียบ Arduino เข้ากับพอร์ตของเราก่อนนี่ก็จะแล้วค่อยเลือกพอร์ต จากนั้นพอทำอะไรเสร็จปุ๊บ ก็กดส่งได้เลย อ่าทีนี้จะเป็นการอธิบายว่า อันไหนทำอะไรบ้างเนาะ อย่างเช่นตัวนี้นะ อันนี้เป็นปั๊มน้ำนะครับผมก็หมายความว่า ปั๊มน้ำเนี่ย จะทำงาน ก็ต่อเมื่ออุณหภูมิ สี่สิบสอง องศา อ่า และจะหยุดทำงานก็ต่อเมื่ออุณหภูมิ สี่สิบ องศา อันนี้เราสามารถปรับแก้ได้นะ ปรับแก้ได้ตามอัธยาศัยเราเลย อันนี้เป็นความชื้นก็คือพัดลมนะ อันนี้พัดลม พัดลม พัดลมนะ อันนี้จะเป็นความชื้น อันนี้จะเป็นอุณหภูมิ ความชื้นเนี่ย หกสิบ อ่า เริ่มทำงาน หยุดทำงานตอน ห้าสิบห้า ปรับแก้ได้ตามอัธยาศัย ตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำ ปั๊มน้ำจะทำงานก็ต่อเมื่อ อุณหภูมิ สี่สิบสอง เหมือนกันนะ แล้วก็จะหยุดทำงานก็ต่อเมื่อ อุณหภูมิต่ำกว่า สามสิบเก้า อ่า ตรงนี้จะเป็นความชื้น นี่ความชื้น จะทำงานก็ต่อเมื่อ หกสิบ หยุดทำงาน ห้าสิบ โอเคนะ โดยอันนี้จะเป็น delay นะ เราปรับแก้ได้เหมือนกัน ก็คือหมายความว่า พออุณหภูมิ สี่สิบสอง ปุ๊บ อ่า ความชื้นเกิน หกสิบ ปุ๊บ พัดลมจะทำงานก่อนเนาะ จากนั้นอีก สาม วิ ปั๊มน้ำจะทำงาน นี่นะ ก็คือพัดลมจะทำงานปุ๊บ พออุณหภูมิถึงเท่านี้ปุ๊บ พอ อ่า แล้วก็ ห้า วิ สมมติอุณหภูมิถึง สี่สิบสอง องศา ความชื้น หกสิบ แล้วก็นับ หนึ่งถึงห้า ปุ๊บ พัดลมจะเริ่มหมุนทำงาน จากนั้นอีก สาม วิ ปั๊มน้ำก็จะทำงาน เนาะ ทีนี้ก็ไม่มีอะไรละ เราแก้แค่ตรงนั้นแหละ ที่เหลือก็ไม่ต้องแก้นะครับ